งานไทย มีส้มตำนะคะส้มตำ มีงานไทยมีปลา ปลาทอด ไก่ แกงหลายอย่าง นี่มี ขนมหวาน มีอาหารไทยเยอะแยะเลยค่ะ อาหารไทยเยอะแยะเลย มีขนมหวานด้วย ค่ะ น้องสั่งได้สิน้องเดี๋ยวไม่
ต้องต่อแถวเต็มเลยอ่ะ
รอคิว สั่งเข้าไว้กัน นี่ค่ะมี มาเดินทางนี้น้องมานี่ นี่ค่ะมีวงตีไทยด้วยค่ะ ตีไทยด้วย ส้มตำ อาหารไทยอร่อยอร่อยค่ะ อันนี้ น้อง นี่มี ขนมไทย โอ้มีข้าวเหนียวหน้ากุ้งหน้าอร่อยมากเลย นี่ค่ะมีกล้วยทอด อันนี้ก็มีแกง นี่ก็มีแกงขายค่ะ แกง นี่ค่ะมีปลาหมึกตัวใหญ่ด้วย นี่ก็ไก่ปลา อันนี้ก็ปูค่ะ อาหารไทยเยอะแยะ มันมีกุ้งค่ะมีปูค่ะ ปูค่ะ มีขนมขนมมีข้าวแกง ข้าวแกงก็มีนี้นะคะเนี่ยข้าวแกง ค่ะ เห็นไหมคะเยอะแยะเลยอาหารไทย อันนี้งานไทยค่ะ สนุกสนานมาก งานไทยนะคะ งานไทย อันนี้ก่อนนะคะหิวข้าวแล้ว ข้าวแล้วค่ะ ข้าวแล้วค่ะมีหนุ่มหล่อด้วยแค่นี้ก่อนนะคะ